วันนี้น่ะเหรอ วันนี้คุณมั่นใจส่ำเลย
บ่ถือจังได้ ขี่รถบ้านนี่เจ้า
สวัสดี สวัสดีอีกรอบเด้อพี่น้อง
สวัสดีจ้า เอามาก่อนสิถือดอก
ไปออกหาขุดกบต่อนะคะ หลังจากกินแกงเห็ดขอนเห็ดบด
ถือนี่แหละ
กะสิพากันไปหาขุดกบ ยังบ่ได้ยอมแพ้ มื้อนี้นะ
บ่ยอมค่ะ
บ่ได้นี่ ให้มันฮู้ไป
จ้า บ่ได้ก็บ่ยอม ไปเยื่องเอาอีก
มื้อนี้ให้มันมาฮูละห้าโตหกโตโลด
จ้า
สวัสดีจ้า
เขาว่าคัน
มานะจ้า มื้อนี้จ้า เอาตัวใหญ่ๆ อีแม่ อีพ่อ อีแม่โลด
คันบ่มานะเจ้าสิได้ย่างเมือตุ้ยๆ ว่า
วันนี้สิได้กบเป็นครอบครัวได้วันนี้
มันขี้เกียจอีกจะน้องเจ้าจะก็ได้ย่างโลดมื้อนี้
ได้กบ
มั่นใจซะเหลือเกิน ไม่ได้อึดตายอยากค่ะ ไปพี่น้องลุ้น ไปลุ้นนำกัน
หาฮูพ่อเลย
วันนี้ขอให้มันหมานเด้อ ขออยู่ขอกินในเดินเจ้าถิ่นเจ้าทานก็ได้
นางมันก็ยังถิ่ม
สิไปมองอันเฮาอันใส่เบ็ดกับตุ้ยๆ พุ่นละพี่น้อง มาลุ้นกันครับ อ้าว ลงมือ อะไร เป็นบ้าเนี่ย โอ้ย
ไปเตะขี้ควาย
ขี้ควายในใส่บ่ได้มี
กระแดดเห็นไหม
หา หา หา
เขาหลดคุกกบคุกเขียนเขาหลดเตะขาตัวเองลม
ทำเป็นขาอ่อน เวียกก็บ่ได้ เวียกยามมื้อคืนก็บ่ได้ ยังมาทำเป็นขาอ่อนนะชาลีโอ ทำท่าคือ
เฮ็ดเวียกหลายก็เลยขาอ่อน
ขนาดขาขาดแน่นอน
ขุดละบ่
อุ้ย เบิ่ง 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 คือนี่
แย่เบิ่งก่อน
มา มา ไม่อะ ไม่นี่
มาเบิ่ง ข้อยสิสังหรณ์หาฮู มีแต่ฮูเกี้ยงๆ แต่ฮูกะปู เดี๋ยวข้อยสิสังหรณ์ฮูให้ เจอแล้วเธอ นี่ฮูกบมาขุดเอาไว้ เออ นี่เลี้ยวเห็นขามันอยู่นี่ นั่น อุ้ย ตัวบักใหญ่หนึ่ง
เอาเจ้าขุด
เอาจับมาจับ
อ้าว ฮูเกี้ยงอีหลี
จะมาจับ
ป้า ฮูเกี้ยง
จับแล้วเบิ่งกล้องนำด้วย
เกี้ยงขนาด ตัวแรกแหกหมาน เธอเห็นขามันบ่
โอ้ย ฉันเห็นดากมันปลูแล้วมันแล่นลง
ดากมันเว้ย
ออกมาเลียฮูไง มาเลยเด้อเฮ้ย ลุ้นจ้า
หน้ามันคือสันว่ะ
นี่มันขุด
ใส่ เอาฮูมันขดจังซั่น เจ้าแย่มันคือสิถืกโตมันเฮ้ย
โอ้ย ข้อยเห็นดากมัน
แย่แล้วมันตด แย่บ่แม่นแย่เข้าไปแล้วมันตดเป็นน้ำปาดๆ ออกบ่เฮ้ย
บ่แม่นเฮ้ย
มัดคอก่อน
มันมากองก้นใส่เองอยู่ในฮูนี่
เอามัดคอก่อนเด้อ
กบอะนะ มันกองก้นใส่เจ้า เฮ้ย บอกเป็นตาอยากหัวอะไร กบกองก้นใส่เจ้า
ตดใส่ปาดๆ จะเป็นน้ำ
มันบ่ตดใส่น้ำบ่
คันผู้สิตด คันตดกับผู้นี้แหละสิตด ข่อยสิตดบ่เสี่ยว
อุ้ย บ่แม่นแปดโตเฮ้ย
นั่นแหละจะว่าครอบครัวหนึ่งมันแปด
เฮ้ย อย่าโจก
บ่โจกสิได้บ่
เอาก็เอาไม้แย่แต่ว่า ว้าย อุ๊ย ตกใจ คิดว่าคันขาอัก
พี่น้อง หมานแล้วนะ
ตัวแรกแหกหมานพี่น้อง
มาก็มาโลดก็หอมแก้ม
โพดโพ น้าสาวบ่มาผัดได้กบ โอ้ย สิแม่นหมาน อุ้ย ตัวใหญ่เนาะเฮ้ย
ป่านนั้นสิบ่ให้เฮาเว้า
อ่ะฮะ กูได้
ก็ได้ว่าได้ลงเฮือนไปเลยเฮ็ดหยังซ้ำกบ ต้มน้ำใส่หม้อไว้โลด
อ้าย ยังอยู่
อีปู ให้มันตดใส่นี่ ยัง งู งูยัง
พี่บ้าก็บอกว่าอย่าโจก อย่าโจก งูยังเลย เฮ้ย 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 เฮ้ย
โอ้ย กบมันยังอยู่จ้ะ
มันอยู่นำกัน
โอ้ย ตกใจเบิดขวัญเลย
มาเด้อแม่
เอามันคือมาหาข่อยเฮ้ย อุ้ย อุ้ย
แล่นบ่ได้เบิ่งกล้องเลย
ห่วย คนมันย้านเนาะ เจ้าเห็นบ่ พี่น้องเจ้าเห็น มันตัวบักใหญ่มัน
โอ้ย พ่อแม่พี่น้องมาเพียเบ็ดหาย
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่งู เบ็ดแม่เสี่ยวก็หาย
เป็นงูตัวพ่งออกมาแล้ว
ข่อยก็แล่นแล้ว ข่อยก็ย้าน
เขาคิดว่างูออกน้ำเลย ธรรมดาก็นั่งเฉยออกมามันงู
ใครอยู่จังซี่โจกลงไปแล้วเอาแต่กบขึ้นมา
งูเห่าแม่นบ่นะ งูเห่าแม่นบ่
งูอันนั้นงูเหลือม
ผุ่นงูเหลือมตัวบักใหญ่มันพี่น้อง
งูอยู่นำกัน
เพิ่นผัดเอากบแล้วเพิ่นผัดจกเข้าไปรอบสอง ผัดเพิ่นคิดว่ากบอีกตัวหนึ่ง บอกว่าอย่าจก อย่าจก จกเข้าไปผัดเป็นงูเหลือมพี่น้องเอ้ย ข่อยก็แล่นโลดแหละ ดีนะมันบ่กัดเพิ่น
ไม่ได้โศกนางมาร
ได้กบทั้งได้กบทั้งได้งู
กบกับงูอยู่นำกันมันก็คุ้ม แต่ว่าเหินไปหาอย่างหนึ่งได้สองอย่าง
เฮ้ย จักว่าเลขสิออกงูจักเฮ้ย เอามันอยู่กับกบ ซื้อเลขเวียดเด้อเฮ้ย
ได้ตัวหนึ่งผ่านไปแล้วพี่น้องคะ มาลุ้นกันต่อว่ามื้อนี้จะได้จักครอบครัว
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ข่อยก็เสียดายเบ็ดข่อยก็ได้
เอา
สรุปบ่เห็นบ่แม่เสี่ยว
บ่ได้ ส่งที่มัดเลย กัดออกแต่เชือกเลย
กดออก เป็นจังใดเธอ หมานบ่ หรือว่าได้แต่ทอได้แล้วเหรอ <laughs> ลงมาคือควรได้โลดพี่น้องเอ้ย หาไปหาไปเพราะว่า ไม่เจอ เขาก็หาไปทั่วเบิด ผู้ใดก็ได้ นี่เหรอ ได้ตัวเดียวผ่านไปก็ยังได้ตัวเดียวเหมือนเดิม <laughs> ซอยไม้ ซอยไม้นายลีโอ ไม่เจอ ไม่บอดนะ มันอยู่กับงูนะเว้ย
คนคนคน เจอกบอีกแล้ว ผู้นี่ เจอกบผู้นี่แล้ว นี่นี่ ตัวใหญ่บ่ มาตีแม่เสี่ยว เอากระของมา
โอ้ย คันมองกบนี่บ่ได้สักแตก
ปลาตัวใหญ่ ปลาใหญ่โพด ใหญ่โพดพี่น้องเอ้ย ปลาสองตัวบ่ ว้าย โอ้ย เป็นตาม่วนแต่ฮู้นี่ได้สองตัว
เรื่องนั้นมันอยู่เป็นครอบครัวกับงู บัดนี้มันอยู่ครอบครัวจริงงาน
ปลา แม่เสี่ยวจับดีๆนะมันสิไป
เคยขุดกบได้ประมาณ เคยขุดกบได้ประมาณ
ปลาจะแม่นมาน นี่นี่ มานโพด มานโพดฮู้นี่
ดีเด้อ ดีเด้อ
อ่างทางใจ
สามบ้านหลังคาเฮือนก็บ่ได้เบิด
ฮู้เดียวเด้อ ฮู้เดียว
<laughs> มานแล้วพี่น้อง กินบ่เบิดละมื้อนี่ โอ้ย โพดโพ คือแม่เสี่ยวเว้าอีหลีมื้อนี่ แม่เสี่ยวบอกว่า
มันเป็นน้ำเนี่ย
สมแม่เสี่ยวเว้าบอกว่ามันอยู่เป็นครอบครัวเนาะ โพดโพอีหลี โอ้ย เฮ้ย เจ้าคือลิ้น เจ้าคือลิ้นการแท้มื้อนี่
นี่ก็เออ
เดี๋ยวว่าขี้กบกันนะ ก้มมาบ่ายสิดมมาบัดขี้แบ้
ขี้แบ้ ดูนี่สิมีบ่พี่น้อง ต้องขุดนะคะ ต้องมา วันนี้เราจะเอาให้เต็มข้องไปเลย โอ้ย
อีหยัง
ตัว มันมาอยู่นี่เฮ้ยกันนะ
ใช่ เออ ฮูใหญ่อยู่ได้ คืออยู่ได้ เกี้ยง
โอ้ย มันโคตร
ขุดก่อน ขุดก่อน
โอ้ย ดินมันมาแข็งคือหัวล้านแท้ ดินมันหนาแข็งแท้บ่ มันคือมาแข็งแท้นะ คันมันมีฮูสีเกลี้ยงๆ อะ มันก็บ่พลาดเลยเฮ้ย
แม่น ถ้าฮูได้เกลี้ยงๆ อะมีโลด
อยู่ฮอดสอง
เมื่อกี้นี่เนาะ โพดโพอยู่ฮอดสองโตเมื่อกี้นี่ ป๊าด เป็นตาม่วน ถ้าแม่นได้ฮูส่ำนี่ สองโตก็บ่แม่นโตน้อยใด โตบักใหญ่มัน
ตัวแม่ ตัวแม่ เอา มันคือฮูโคตรแท้
ผัวเมียมันอยู่นำกัน มีกะปูอีกแม่นบ่อยู่นำวะ
โอ้ย ฮูมันโคตรเถอะ เอาละบ่เอ้ย โอ้ย ปะทูกูมั่นใจไปแต่มีก็บ่มี
แม่นบ่เฮ้ย เฮ้ย แม่นกบอีหลี
กบอีกแล้วจ้า
ว้าย
อย่าบอกนะว่าลืมกด
กบอีกแล้ว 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 กบอีกแล้ว
นี่ไง
แข้งป่านนี้ก็มีกบบ่เฮ้ยเด้อ
แต่มันลึกอยู่นะ
แล้วนะว่ามีเป็นน้ำอยู่
ออกแม่จะขุดที่รัก
มันเป็นน้ำบ่เฮ้ย
โอ้ย เงี้ยลงไปมันก็ต่ำกบแล้วแหละเฮ้ย ว้า
เฮ้ย เอาดมเบิ่ง
แม่เสี่ยว
เฮ้ย เฮาเนี่ยตอนนี้เป็นน้ำแบบนี้ แต่ว่านี่เฮาแบกกะปูฮู้ตัวนั้นนะ
ดมเบิ่งไหมแม่เสี่ยว ดมเบิ่งไหม
เอ้า มันสิได้เงี้ยเฮ้ย แทลงไปมันก็ติ่ง
อ๋อ มันจะถืกโตกบ มันจะถืกโตกบนะ
เอ้า หมอดำยานี่คือสิคนแห้งกัน เป็นประสาทบ่
ฮาริโอเห็นจะนักสีหมานะ
นอนเนี่ยบ่
เอานอนไหน
แต่มันบ่เห็นแต่อีเฒ่า เชื่อเรื่องนี่ มันเอาคือเนี่ยคู่มาเล่าแล้ว
ดินแข็งก็บ่ได้เมื่อยพี่น้อง โอ้ย ม่วนม่วนบ่ได้
เฮ้ย เจ้าคือลิ้นการมื้อนี่ เฮ้ย
คนหูเอ้ย
อ้าว
ข่อยน่ะบ่อดตาย
แล้วหมานเขาได้โตไหมพี่น้องมื้อนี้
ไอ้ปัญหานี่ก็ได้
เอ้า
กูอยากเบิ่งนี่กบนี่
น้องไม้ เกิดแม่นเจ้าได้ย่างเมื่อได้ยำออกเด้อหัวเจ้าเด้อ
เอาแต่เกิดได้ใหญ่มากค่ะสิว่าสักจุดพี่เลือกตัวนี้ไป
เธอมาถ่ายทางหลังสิมันจะเห็น
ผีมันชอบผี
เนาะ เตรียมเฮ ตัวเล็กตัวใหญ่ ใหญ่เหมือนเดิมเหรอ
มันก็จะมีแม่มันกับพ่อมันไง ตรงนี้ก็สอง เอ้ย เราผาแฝด ต่อไปมันก็จะมีกบ มีพ่อมีแม่มัน
คือสีเหลืองน่ะมันไม่มานบ่
ซ้ำสิกิน
เสื้อน่ะก็แม่ผู้เจ้าซื้อดอกกะลาได้มาตรงเทียแล้วเข้ามาที่ไม่ค่อย 2 ปีแล้วก็หนุ่มเดี๋ยวนี้
วันนี้ซ้ำสิกินกบ สิปิ้ง สิอ่อม
ใช่
สิต้ม
เนาะ มานะเบิ่งเขาจะไปซับหน้าผากมันเบิ่งมันอยู่ทางไหน
พี่น้อง ข้อยนี่บ่ได้เมื่อย ข้อย
โอ้ย ตาย
เฮ้ย
คือเทิงไว้เถอะเฮ้ย
คือดังอ้วนหนึ่ง
มันบ่แม่นสิสองคนย่อจะสิขึ้นบ่ ฟังเสียงนะ เราใส่ของนะ
อีแม่ ตัวใหญ่แม่มันนั่นนะ
ตัวผู้เฒ่าแย่นะมันบ่ตับจังซี่บ่
ใกล้ใกล้ๆ มันสิมีพอมันอีก
กบแท้นี่มีแต่พันธุ์ขี้ซบสันเนาะ
สองตัวบ่จักเคยเบิ่งเบิ่ง
สองตัวเฮ้ย มันอยู่กับกระปู
ป๊าด เห็ดบดน่ะมันกำลังเริ่มออกบดผ้ากระดาษ
โอ้ย มันอยู่แต่กับกบหลังแขน
มันสิบ่โพดบ่โพบ่เฮ้ย ฮูละสองฮูละสาม เพิ่มเมื่อมันสิบ่ได้ใส่ของ ได้ใส่ของก็บ่ได้ซื้อมามื้อนี้นะ
ถุงยางถืออยู่ว่าแม่เสี่ยว
ตัวแม่ก็เอาเฮ้ย
แค่นั้นขุดเลย ทั้งหลายตัวแล้วแต่เฮาบ่เอากระปูนะ
กูก็บ่เอา คันเอาตัวแม่ ตัวแม่มี ส่วนมากมีแต่ตัวแม่มันอยู่กับกบเนาะ
มัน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 ค่ะ
มัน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 
เสียไหมเอา
เบากบบ่
พี่น้องเจอกบเบ้าอีกแล้ว
เอาไปเรื่อยๆ เลย
มันสิแค่มันก็สิเฮ็ดเบ้าได้บ่เฮ้ย
อ้าว มีหมด
เออ เฮ้ย เว้าอีหลี กบเบ้าอีหลีบ่จัก อีหลีแหละ มันเป็นแบบมัน
ผู้มันโคตรว่ะ
แต่มันคือมีหมุด
เจ้าผู้แย่มานะแย่มาดูตัวนี้มันปึ้งไงนี่
เฮ้ย แต่มันคือมีหมุดเฮ้ย
เจ้าผู้แย่มานะแย่มาดูตัวนี้ปึ้งซ้ำดังเขา ซ้ำดังกูเบ้า ซ้ำหูดังกู
บ่มีนะเฮ้ย เพราะว่ามันมีหมุดนะ
โอ้ย มีหมดมันก็มีเธอ
เออ ก็จะมาแย่บางในหูตัวนั้นมันปึ้งไง
อู้ มันคือขึ้นไปจังสันวะ ว้า <laughs> ป้าพ่อเสีย แม่เสี่ยว นี่บ่จักอะ ข่อยว่ากบอีหลีบ่จัก มันคือฮู้ไปจังสัน งามอีหลีได้ฮู้นะ
อุ้ย
ออกมาแม่กระปูจะสอดกบบ่ ป่านนั้นเพิ่นมาถือไปอยู่บ่บ่
พี่น้อง ป๊าด ตัวใหญ่โพดใหญ่โพ
มันบ่ได้อยู่ในฮูเด้อเฮ้ย มันหมูบอยู่
กบแม่นบ่ ห่าน ข่อยก็ว่าอยู่แล้ว ข่อยเห็นฮู ป๊าด พี่น้อง มื้อนี้สมมา เฮ้ย ไปไป เฮ้ย ไปเอานำแม่ พี่น้องเอ้ย ข่อยตื่นเต้นแท้ๆ วันนี้เห็นฮูใดก็มีแต่กบ
มันเสียงอยากคือเธอเกาะในหันผู้งูเห่านั่น
ป๊าด ตัวนี้กะ
เธออย่ามาก้นมาเอา
สี่โตห้าโต
เธอมาก้นนะ
เฮ้ย ก้นเฮ้ย
โอ้ย แต่ดังมันปะรูอยู่
นั่นแหละกบนะ
ตัวนี้โล่งโผล่โล่งแน่นะ
โอ้ย อีแม่โคตรมากเลยนี่นะ
อ้าว ก็เดี๋ยวว่าผมมันเขียว เฮ้ย กบอะไรไหนฮะว่าคันบ่แม่นอันแนวอื่นนี่ดังกอก
ก็ฮูมันเกลี้ยงแห้งแห้ง เฮ้ย
กบ เฮ้ย กบหั่น เอาเนาะ ถือมันอยู่คือว่ากับกระปู เออ
กระปูขี้หัวมัน
ขี้เอาเบิ่ง มันแม่นบ่
ตัวใหญ่บ่เฮ้ย
แม่บ่เฮ้ย
กระปูก็เอาเฮ้ย
เออ คันแม่นะมันอยู่
โอ้ย เฮ้ย มันสิโดดออกแล้วฮะ
โดดเอามาถึงมองข่อยนี่
สองโตจักเอ้ย
ตัวใหญ่ปานใด
โอ้ย
กบห้าโตได้โล 8 กบห้าโตได้โล 8
ก็คือมาพากันลิ้นก้านแท้บ่มื้อนี้
เออ
งูนะวนๆ แต่บ่ได้ก็ได้ มันจะเข้าแล้วเนาะ
แต่ว่ามันอยู่เฮือนใกล้กันไปได้เลยเฮ้ย
อันนั้นแล้วเฮ้ย มันอยู่อันแบบว่ามันแอบเล่นกันนะ มันยังบ่ทันได้
เป็นสู่กันบ่
มันอยู่เฮือนใกล้กันบ่จ๊ะ
เฮ้ย มื้อนี้เฮาคือหมานแท้น่ะ สาวบ่มา
ย่านเด้ ย่านผู้เพิ่นผู้ขี่โอรสชาติทางเทิงน่ะเวิงๆอยู่
น่ะสาวบ่มา ไส
มันเด้นะ
น่ะสาวบ่มาหมานแท้
โอ้ย มีแต่เพิ่นผู้หลังแข็งนี่บ่
เพิ่นผู้ทางเทิงนี่ก็ขี่โอรสชาติเวิงๆอยู่
บ่มีเนาะ
ฟาดตัวนี้ฟาดสังหรณ์เบิ่งดู
ซัว
ซัวหรือซัว
ซัว
ซัวหรือซัว อีน้อย เซมมึงนะ เซมมึงรุดเลยนี่
ปลาเฮ้ย เกลี้ยงอีหลีได้
ท่านมันยังสิอยู่นะ
เบิ่งพี่น้อง
เอามา มาดู
เกลี้ยงโพด
อันนี้เอาไปตอก ไปตอกเขาเด้อ โอ้ย เสียมหน่อไม้นี่ พี่น้อง เสียมบีบา ใส่เลย
อย่าบอกนะ ฮู้สุดเลย
ง่ายนะสุด
มากบอีกเด้อ มากบอีก นั่นแหละ เขาจะบ่อยากพูด คุยไปข้างเดียวละยาค่ะนะ มันบ่มีกบ พูดไปซ้ำหนึ่งสอบๆ บ้างละยา
กบสี่ห้าตัวก็ได้โล 8 เนาะ
โลหนึ่งแล้วบ่จักนะ
แอวสิรุดเลย ฮู้อันกระปูดูฮู้กิโล
กบนี่แหละ
แต่มาอยู่ในเดิ่นจ้ะ
นี่แหละมันสิมีฮูเกี้ยง
กดตับเดิ่นดีกว่า
กบมัน กบอีหลีบ่จัก กบอีหลี
เอาเต็มคลองเลยมันนี่นะ
เฮ้ย กบอีหลีบ่จักเฮ้ย
นี่คือมีแต่กะปูเธอ
ป้าเฮ้ย ฮูเกี้ยงอีหลีได้ หรือว่ามันออกวะ หรือว่ามันออก มันไปอยู่หม่องที่เจ้าได้บ่ มันบ่ได้อยู่ในฮูบ่จักเฮ้ย
อีปูเอานะ
แง่เบิ่งไหม
ปูแม่นะ เอานะ มันบ่มี น้องฮูเบอร์ต่อ
เอาใส่ของเออ
ใส่ของ
มันจะมี
ก็มันก็ไม่น่าเทียมน่ะ
เบาหนึ่งนี่นะ
ไหน
ก็แล่นลงลุงลุง
โอ้ย เป็นกบไห้กระบอกำลังม่วน
โอ้ย กะปูเธอมาเบิ่งแน่เฮ้ย กะปูคือเป็นน้ำ
กบหรือกะปู
โอ้ย ขามันจะหักดีแค่เขานี่
ระวังมัน ระวังมันพ่นไฟออกมาเด้
กบ
เสียว
มันเป็นน้ำ
เฮ้ย เอาเบิ่ง
กบได้ว่ามันติ่งอยู่เนาะเฮ้ยเนาะ
ว้าย
ท้องแล้ว
กบ
คือติ่งจับมันสู
ว้าวไป มันอยู่ในน้ำน่ะติ่งจับบ่ ก็อยากตดได้ไปตดบ่
เฮ้ย ตัวใหญ่เด้อเฮ้ย
สูง
กบอีกบ่
ป้าแม่เสี่ยวเจ้าคือลิ้นการ
ตัวใหญ่
ไม้เอ้ย เป็นกล่องแล้วนะ กล่องแล้วนะ ก็คือไห
เฮ้ย จับ
เฮ้ย ปีกจับมาดีบ่
เป็นก๊อกค่ะ
เบ็ดกะมาเนาะ
เอ้ย
มันแล้ว
ตัวใหญ่เลยเด้อ
สีดำเนาะ
พูน
ตอนไม้ ข่อยให้มันตบหน้าข่อย ข่อยได้
ยังแต่เจ้าได้
ได้จ้า มันตบหน้าได้ไหม
เออ ยังแต่เจ้าได้อ บ่ทันละได้เด้อ
เฮาก็ว่ามึงมื้อนี่
ตื่นเต้นวะ
พ่อซะตัวหนึ่ง โอ้
กบอีหลีบ่จัก
เป็นต้นซุย โอ้ย
เป็นท่าดอก
กบแล้วมันคือบ่อยู่ กบบ่
งูหรือกบเฮ้ย
กบ
กบอีหลี
กบน้อยท่านะแม่ กบนะครับ มาริโอเจอกบอีก
เว้าอีหลี เฮ้ย ข้างคากบ่จัก ว้าย กบอีกแล้ว
กบน้อย
เฮ้ย ส่ำนี่แหละต้มส้มแซ่บ เฮ้ย เจ้าคือหมานแท้
ก็เธอเห็นฮูไง ถ้าเธอ
ข่อยเห็นกบ กบน้อย นี่ โอ้ย เข่าเบาอู นี่ กบอีหลีนี่ข่อยปืด มันเข่าเบา แต่ว่ามันตัวบ่ใหญ่ นี่ นี่พี่น้องเห็นบ่ อุ้ย เสียมันน่าฮักอีหลี นี่ โพดโพ นี่เด้
เอาแล้วมาเอาพี่อีกนี่
เอาเลย นี่ไปบนน้ำมัน
เอาไอ้เนี่ย เอาไอ้เนี่ย ขุดเบิ่ง
เขียดหน้าพี่ไอ้
บ่ กบน้อย ขุด
เออ เบิ่งเบิ่ง
มันสิเต้น มันสิเต้น
เจ้าเต้นอยู่ เจ้าเขาคุบเอาเฮ้ย
นะ เอา
มา
แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง
นี่สะแล้ว ใส่เขียดอีโม่ บ่ได้กบ
<laughs>
เขียด
จ้า เอากบ
ใส่ คือดำคือหลืออยู่เธอ
เปิดดิ เปิด
อันบ่เห็น เด้
เอ้ย นั่นเด้นะ
พี่น้อง
ลายทับทายอยู่นั่นเด้นะ
เห็นบ่พี่น้อง
นั่นเด้นะ ลายทับทายอยู่นะ
จ้า น้องหมาย
ลายทับทายน้องไม้นี่เป็น
จึงแม่นหมาน พี่น้องเอ้ย มื้อนี้
ปั๊บอยากตดลงนะ
ป้า
เอา เอามั่งมาเอา
ข่อยตื่นเต้นเด้ ให้สิเมือบัดแห่งใด
มันยืดจองบ้าแม่ยายเจี๊ยบแล้วเข้ามาจะ มันก็จะโตอยู่แล้ว เธอพันมันห่มเนาะ
ว่ายังไง เหนื่อยไหม เอามาดูหน่อยสิผลงานวันนี้
ก็ไม่เหนื่อย แต่ว่าวันนี้ใส่เสื้อสีเหลืองมันจะเหนื่อยหน่อยหนึ่งค่ะ
ใส่ ใส่ ใส่มาเบิ่ง
ผลงานมาเบิ่ง
อ๋อ เดี๋ยวจัก 10 ตัวเฮ้ย
10 อีหลีใด
มันเจ็บของอยู่
10 อีหลีใด เก้า เก้าหรือ 10
โตบ่ได้เก้า
ของนะ ถือคุณนะ พี่น้องเอ้ย มีแต่ตัวใหญ่ๆ กบอ่ะ
โอ้ย จนจะเต็มของอีห่า
ตัวใหญ่ดีเด้ เอากระปูออก
เทออกดู
เทบ่
มันก็เป็นไปได้แม่
เทออก นับเบิ่งนี่ไว้
มันก็เป็นไปได้แม่ไม่ได้จ้า
ลองมีไกลๆ ระวังได้
หลายคุบเด้อ นับเบิ่ง นับเบิ่ง นับเบิ่ง
กบ กบ จับ จับกบ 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 ใจ ใจจะไปไหน จับกบ
โอ้ย มีแต่ตัวใหญ่ๆ
กบ อย่าไปกบ อยู่นิ่งๆ กบ
<laughs> เข้าแล้วก็ต้องเอาออกมานับ เบิ่งดู
กบตัวนี้เฮามานั่น
ใช้จะจับขาโฮมกันแล้วก็เอาอันเยื่องขึ้นดูสิแคบ
เอาก่อนครับ ตัวแรกผู้มันอยู่สองผู้เมียนะ ผู้แผนนั้นเสร็จเบิดแล้ว
เอาจับให้ตุ้ยๆ จับดู
โลสาม
เข้าไปใกล้ๆ สามคน
มื้อนี้นะบ่ได้ติ
น้ำหนานะฮะก็
มันยันขี้ดินเต็มหน้าเฮา
แนมหนาฮะกล้องยกขึ้นตุ้ยๆ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อุ้ย เลิศค่ะ วันนี้ผลงาน ป๊าด พี่น้องได้อยู่ปะโลหนึ่ง
แต่ว่ามื้อนี้นะ
นับบ่รู้จักโต
ที่เจ้าของ
สอง
สอง สอง สาม สี่ ห้า
ห้า
ห้า หก
เจ็ด แปด เก้า
เจ็ด เก้า
เก้าโต อุ้ย เลขสวย
แปด เก้า
เลขสวยนะคะ มื้อนี้ซื้อประมาณนะคะ
เขียด เขียดตัวหนึ่ง
มื้อหน้าเอาใหม่ มื้อนี้บ่ได้ติ บ่ได้ฮียักติ ว่านุ่งชุดยาคูมา
ตุ้ยตุ้ยได้จักโต
ตัวเดียว
ตุ้ยได้ตัวเดียวบางไม้เด้
ชุน
สองตัวกับสองตัวกลในหูมันบ่เสียวกล
แสดงว่าสองผัวเมียเล่นการเด้อมื้อนี้เด้อ บ่แม่นว่าซีรีโอคนโก้เลยเด้อ ซีรีโอมานนะคะ วันนี้พี่น้อง
แพ้สัตว์แพ้นุ่งชุดมาผิดกันซะนะที่เอาสีแดงกันมาแล้วจะลืมค่ะจะเอาสี
โอเค พี่น้อง เดี๋ยวติดตามมื้ออื่น มื้อนี้สรุปแล้วเฮาหมานกันนะคะ
วันนี้ยอมแพ้ วันหน้าไม่ยอม วันหน้าจะนุ่งชุดสีแดงค่ะ วันนี้ยอมแพ้ค่ะ
ไปแล้วพี่น้อง มันค่ำมันมืดแล้ว สวัสดีจ้า ม่วนเด้นะสู